แล้วทำไมไม่รู้
ตามมาตลอดเลยที่
เราหาไว้ช่องวัน ไปมาแล้วไป
ดีไหมคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้วันนี้มาโชว์หวานเลยครับ
ครับผม
ระหว่าง
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับวันนี้ได้มาเจอ ก็ขอบคุณแบบรมย์รวินท์ด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น Grand Opening เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก
ก็เลยจับเพลงหวานๆมาเลยเดี๋ยว
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วยแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเทศกาลอ่าเทศกาลปีนี้เนี่ยคือ ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนได้รับความรักอะไรเงี้ย
เออ
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆก็ยังไม่เจอใคร
เอาแรง
เออ
แต่
มาก
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เอ
อ๋อ
เออแบบ
อ
จริง
คอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้เอง
นี่เขาก็มาดูต้าห์อู๋-ออฟโรดหวานกัน
เต็มไปเลยเต็มเลยนะ
ก็วันนี้วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรักซึ่งซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยว
อะไร
ใช่
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเรา
วันที่สี่
วันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่า feel ว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหล
ี
อ๋
ี
ไป
อ
ใช่ไป
ทำงาน
บิน
ทำงาน
ไปคนเดียว
ส่วน
เราบินตามไหมคะ
ผมก็ทำงานเหมือนกันแต่ผมว่าทำงานแบบว่าตอนที่แบบ
เออ
ใช่ก็เลย
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยก็อยู่กับพี่เบิร์ด
เอารู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนแบบ feel แบบว่าเรามาแบบทีวาเลนไทน์ก่อนให้เราแฟนคลับ
เออ เออ
ใช่
ไม่แต่
ต้องคงคู่ฉลองก่อนนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
เออ
อุ้ย
แหมถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมงอนนะครับ
เออ
เออ
ถ้าย้อนกลับไปสามสี่ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่าอยู่ด้วยกัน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 
เออ
เออเอาละผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วย
เออ
เออ
เสียใจแล้ว
เออ
ต้องร้อง
เอาใหม่
จริงๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
เอ
เออ
อเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่มันมีงานอื่น
เอา
ต้องวิดีโอคอล
แล้ว
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมอะไรใครเป็น
ไหมล่ะ ผมไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้
เออเออ
ว่า
แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำเป็นตัวเองเรา
พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับว่า
ฮะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ว่าอยาก
ไปยังไง
อ๋อ
อายเขา
อ๋ออย่าเลยครับ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค
เออ
ครับก็รอดูครับรอดู
แต่น้องไม่อยู่ไม่ใช่ว่าไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไปเกาหลี
ไม่น่า
เออ
อ่ะ
ทันครับบินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดี
เออ
อ๋อ
มันต้อง video call ไหม
เออ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เอ
โอ้ย
เขามีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
อ
เออ
เขาไปแฟชั่นโชว์
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
เหงาไหมผมเหงาอยู่แล้วครับก็มีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วย
โอ้ย
ว้ายเอาล่ะ
มีแน่นอนเพราะเห็นแฟนคลับหลายๆท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออ เออ
เพราะว่ามันมี feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไปทำนี้เราก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีผู้มาด้วยแล้วรอบนี้ไปแบบเขาแบบ
เออ
กินงานไปน้อยมากน้อยมากจริงๆก็ก็เหงาอยู่
ไหนลองบอกออฟรถถ้ามี
มันเหงาขนาดไหนเธอต้องผมจะได้แบบ
เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนใจตามไป
เออเผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
เออ ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นฮะก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันแหละ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลงั้น cancel งานสิบสาม
เฮ้ย
เอ
สิบสี่เช้าเลยครับ
กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
อ
เฮ้ยแต่ว่าที่
รอเล่นรอเล่นครับรอเล่น
ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
เออใช
เอ่อ
ผมนี่คือเอาจริงๆผมจะเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู
เออ
First Snow คนเดียว
เออ
ไม่ไม่ใช่ first snow แล้วป่ะ
First Snow ของยูไง
อ๋ออ๋อ first snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
first snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริงๆมาก่อนอ่ะเคยไปแต่แบบที่แบบสวนสนุกแล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
Dream
แบบ
อ่าดีเบอร์
World
เอออะไรอย่างนี้
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
ใช่อยากไปเห็น
เอ
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
อ เออ
เอา เบะเขาเบะ
เขาพูดขนาดนี้แล้ว
ไม่เป็นไรคือคือทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้ นู่นนู่น
เอ๊ะ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
เออ
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขนเพราะว่า
ไม่มี
เออ
เลเซอร์ไปหมดแล้ว
ผลเลย
คนแรกให้ไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้วอันนี้ก็เรื่องจริงครับ
แรงมาก
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแค่ขึ้นใหม่มายากมากเจอที่ลูกค้านะครับมาได้ที่
เราคนที่บอกว่าเลยนะเป็นคนจริงเราสองคน
เออ
เป็นยังไง
ออนเซ็น
ไปยังไงนะ
ไม่แต่ว่ามัน คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถาม
ว่า
มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
คนชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไพรเวท
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมากเพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองอยู่โยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้บรรยากาศที่ดีมาก
อ๋อเหรอ เออ
แล้วมันเกิดขึ้น
มันไม่เคยอยู่มันเกิดคนอื่นมากกว่า
ไม่เปิดคนอื่นมากกว่า
มันวาวไหมคะวาว
ว้าวผมคน
ว้าวอะไร
ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
พี่
บรรยากาศ
ผมว่าคนอื่นเขา
เขาแกล้ง
บรรยากาศโอ
ว้าวผมมากกว่าฮะ
เอ๊ะ มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
้
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด
มันเป็นยังไง
เออ
ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่น
อ่ะอ่ะ
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
เขาพูด
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะอย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
นเซ็น เออ
อ่า
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆไปสูงพูด
เออ
เขาแกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตั้งเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช่เราโรงเรียนแจ้งคืออากาศมันหนาวมากแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่งๆ
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมากจะมีเสียงแบบ อย่างเงี้ย
เสียงแปลก
แบบ เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่แล้วก็
หัวเราะ
อ่ะ
รู้สึกว่า
เออ
คือมันเป็นบรรยากาศที่จั๊กจี้นิดนึง
เออ
เออ
ใช่
แต่ผมประทับประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ๆอ่า
คือตอนไปนวดคือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียวเราอาจจะมีไปทานข้าวต่อ
เออ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้วผมก็แบบเออ
เขาเหงาไง
จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวดเพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
แต่ผมไปนอนห้องหิน
เออ
ส่วนเขาไปนอนห้อง
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
เออ
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องผิด
ต้องเห็น
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหินสปาหิน
เออ
เออ
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะแต่ว่า เราไปนวดคนเดียวเราก็จะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่สปากว่า
เออ
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงที่ว่าเขา
ปวดคอมาก แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วยช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วนะ
โอ้ขึ้นสุดตัว
ครอบครัวก็กินแล้วเนาะ
ก็ก็ปิดก็สบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
ไม่เปิดเลยเหรอ อยู่ดิสเบลเลยการต่อเบซิ่งอย่างเงี้ย
ว้า ก็ไม่นะพี่โอ้โห รู้จักกันมากี่ปีแล้วนะสี่
เออ
อ่า
ปีกว่า
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
เอาเหรอ
ใช่
อ
มันแบบ ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขิน
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นความขี่ครับ
เป็นความขิง
เออ
เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออ
คือเราเราไม่
แล้วคุณว่ายังไง
ขิงยังไงเรามีอะไรเออ
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอ่ะ
ไม่เรา
เรามีอะไร
เรา hello I'm from Thailand
เออ
ประมาณนี้
ขอบคุณแล้วครับ
เออ
ครับ
ขิงมีมีอะไรขิงไหม
ไม่ให้ให้เขาขิงเป็นคนเดียว
สรุปอะไรดีสุดตอนนอนเซ็น เออ
ครับผมว่าอ่ะผมให้ตอน ตอนแช่บ่ออ่ะ
บอบอ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบได้เห็นแบบวิว
บอ จริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะ
จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
คือรอบหน้านะ
มีเวลา
รอบนี้หรอ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมไป
เออเขาช็อปเยอะมาก
มาก
ต่างกับผมเลยรอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
จะซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง
เออ
เออผมประเทศแรกที่ไปซื้อ
จะซื้ออะไรให้เขาไหม
ซื้อไปแล้ววันเกิดเขาใส่มาอวดหรือยัง
ยังยัง
เออวันเกิดแค่ไหนแค่ไหน
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเลยไง
อะไร อ๋อ
ก็คือก็คือ
เจ็ดหลักเลยครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ
เออ
นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ด
คือก็คือสร้อยอ่ะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวก accessory มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อย
เออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมันถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งนึงก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยพวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆแล้วเป็นมูลค่าเพิ่มเป็นนานว่าซื้อมาเก็บไว้
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไร ไม่ทองหรือเปล่า
สร้อยทองไหม
ราคาเพิ่มเลยทอง
เป็นสร้อยทองตีโป่งครับ
บาทเนาะ
บาทเดียวฮะ
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออเอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยเลยสร้อย
เป็นสร้อยอะไร
accessory น่ารักน่ารัก
เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือ
อ๋
เออ
มันมัน อ๋อแบบนี้
อ
จริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ เออ
ชอบดี
แล้ว
เออ
มันคืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่งเขาซื้ออยู่
เออ อ่า
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบไอจีเขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอ่ะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำ ผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียวเขามีแบบโอ้ประดับนู่นนี่นั่น
เออ เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
ไม่ไม่อะไรเป็นอะไรกับพวกพี่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์ จะไม่อยู่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนว่าย้อนหลัง
ไม่อยู่อ่ะเลย ก็บินไปหา
อะไรนะครับ
ให้ก่อนว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เฮ้ยเสร็จละ
เออ เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะถ้าสมมติว่าสมมติว่าจะทำอะไรแบบ
เออ
มัน experience เนี่ยดีกว่า
มัน
ครับ
มันเลยตรงอะไรสิบสองราศีที่บอกว่าให้แฟนเลยราศี
หมายถึงราศีไงออฟโรดเออเหมือนต้าห์อู๋เออ
อุ๊ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย อุ้ยเขินติดตาม
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวเออไม่ใช่
เออ
ของเขาอื่นไอ้นี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่น ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรา
เออ
เราเวอร์
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ยพูดถึงการทำงานเยอะแต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
เออ
นี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไป ทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้วใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผม
อ่า
รู้เยอะ
ขายของให้มามาแล้ว
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับม้า
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามาแล้ว
เออเออ
แล้วหม่าม้าตลกมากขยันทำงาน ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มีหกสิบห้าแล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะ ทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนได้บอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือเราจะบอกว่าจ้างเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบร้อยเท่าพัน
โอ
เออ้
เท่า แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อแม่
ใช
เออ่
ให้อยู่แล้วจ้ะ
อันนี้คือล่าสุด
เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้าน
ใช่ครับ แต่ว่าแต่ว่าคือพอคนเกษียณแล้วครับสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอ่ะเขาก็อยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมีอะไรทำมีตี้
เราเลยรู้สึกว่าแก้เป็นภาระให้เขาดีกว่าอุ้ยเป็นหนี้อ่ะหมาทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เอออ่ะ
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แก
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้มาม่าก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอา
เออ
มามารู้แล้วนะ
เอาเออใช่นี่ไงมาม่าดูอยู่จบแล้ว
มารู้ละ
เราไปหลอกแม่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปบอก
ไม่ลง
เข้าไปบอกเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูฝากบอกมา
หาอะไร
หาอะไรอะ
หาอะไร
อ่าสองคนกันลูก ก็ยังลูกนะ
หาไป
แบบไม่ต้องหูนี่ไม่สน ไม่ได้เขาดิ
ต้องงานด้วยค่ะ
กล้องยาย่าค่ะ ยาย่าค่ะขอบคุณนะคะโอเคค่ะ
ใครนะ
อุ้ย
โอ้โห
ใครนะ
เบลล่า
แรงมาก
ขอยุ่งนะ
มาทั้งวงการเลยครับ
นี่ลูก
ต้องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยค่ะโอ๊ยขอโทษ
แม่ อีแม่อีแม่อีแม่ขออีแม่หนึ่งสองสามไปค่ะอีอีโอเค
เอาหัวเนาะ
ครับ แต่อาจจะ
หรอ หรอ
ไม่แล้ว
เสร็จแล้วหันฝั่งนี้หน่อยนะคะ
ครับ
หัวโต หัวโตนะเดินต่อวันหน่อยเดินต่อโอเคนะถ้ามี
ละลาย เรียกชื่อเพลงเขาก็ผิด ร้อนๆอะไร ชื่อเพลงเขาละลาย
โอเค
ร้อนแล้วละลาย
ดีนะ
สงกรานต์จะมีเพลงใหม่ไหมเนี่ยเอาให้ข้ามละลายไหม
เดี๋ยวไปฝั่งซ้ายให้เสร็จ
เอาฝั่งซ้ายก่อนอันนึง
เออ เออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ฝากเพลงใหม่ผมด้วยนะ
ตะวันหวานตะวันหวาน
ชีเสิร์ฟหวานๆว่ะ นี่ก็เสิร์ฟ
ทุกคน
เต็มไปหมด
อ่ะพี่อ่านเต้นร้อนๆให้ต้อง
ละลายละลาย
บอกว่าเพลงละลาย
ละลายร้อนๆนะตัว
ร้อน
ไม่พูดพูดออกลิขสิทธิ์ไงพูดออกลิขสิทธิ์
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อน
มันจะเหมือนมันหมูบนหมูกระทะ
มันจะได้ละลายไปไงครับ
มันจะเหมือนมันหมู
โอ้แต่เพื่อนพี่อ่ะมันฟังทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
มัน